สบายดีเพื่อนทุกคนคลิปนี้เขาจะมาสอนวิธีการสร้างโปรเจกต์ของโปรแกรมคายมาสเตอร์เนาะเพื่อในการทำการสร้างโปรเจกต์หม่เพื่อเราจะสร้างเป็นวิดีโอเนาะเพื่อจะสร้างเป็นวิดีโอแล้วก็มีการตัดต่อมีการดัดแก้เพื่อจะเป็นการกระเกียมวิดีโอเข้าใน y o u t u b e เนาะหรือว่าเราต้องการตัดต่อเพลง ก็คลิปสั้น,นหรือวิดีโออย่างต่างๆก็ได้เนาะซึ่งโปรแกรมนี้สามารถหให้เนาะหให้เราสามารถใช o u t u b e แล้วก็สามารถใช้โปรแกรมนี้พพอร์ตให้กับ YouTube ได้เนาะโดยที่เราสามารถนำใช้โปรแกรมนี้แบบละเอียดละอ่อนได้เนาะขึ้นกับจินตนาการแล้วก็ขึ้นกับอ่า ความใจเย็นเนาะแล้วก็ความทุนของเห่าเนาะที่จะไปตกแต่งเนาะของโปรแกรมฮันเนาะเพื่อให้วิดีโอดูดีหรือก็มีความกระตืือร้นอยากเบิงอยากเห็นหลายขึ้นเนาะแต่สำหรับข้าพเจ้าเองยอมรับเนาะว่าบรได้ใจเย็นเนาะเรื่องฮ็ตการตกแต่งเรงวิดีโออย่างนี้เนาะเรื่องอัดคลิปอัดอย่างโอเพอฮ็ดได้อยู่เนาะแต่ว่าคันให้มาตกแต่งอีกย่งต่างๆ ในวิดีโอของโปรแกรมนี้โอ้ข้าพเจจาเองอากากยังเฮ็ดบ่ายเท่านะเพราะว่าอันอีกอันนึงก็คืออิงใช้เวลาน้อยเนาะแล้วก็ไ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดปานใดเนาะก็เลยอาศัยเวลาสั้นๆในการเฮ็ดเนาะแล้วก็ปรุงแต้งเนาะบางทีคิป4-5นาทีค่อยก็ใช้เวลาเป็น2-3มื้อเนาะมือ้อนึงก็ใช้เวลาเฮ็ดประมาณ1ิบนาทีเนาะบางทีก็ได้เนาะ ทาที่ห้านาทีสินะเนาะก็เลยโ่้ค่อยมีเวลาเฮ็ดมันงามเนาะถ้าเฮ็ดอาศัยให้มันโดนจนเดือนจนึงเฮ็ดแล้วก็ชิ้นโอเคสร์เฟคดีอยู่เนาะแต่ว่าที่ฮอดปานนั้นแล้วก็ผู้เบิ่งผู้ชมเขาก็สิผู้ติดตามก็สิลืมลืมเฮาไปได้แล้วเนาะเฮาก็พยายามเนาะเฮ็ดวิดีโออัปเดตให้ทุกมือเนาะแต่ว่าปานนั้นก็ยังคลาบหนะก็ยังคลาบหนะก็ยังคลาบ โอเคเนาะว่าายเนาะอย่าลืมกดติดตามเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ได้เนาะแล้วก็เอาไปเข้าไปเบื่องนํำกันเนาะวิธีการสร้างโปรเจกต์ด้วยคายมาสเตอร์เนาะสำหรับวิธีการดาวน์โหลดวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งทั่นค่อยได้อนาฮ็ดลงผ่านมาแล้วเนาะมีแต่ตัวนี้เป็น ep2 เนาะเอมาติดตามวิธีการสร้างโปรเจกต์เนาะ เเนาะไปหาคลายมาสเตอร์เลยเนาะวิธีดาวโหลดอเอาเฮ็ดมาแล้วเนาะไปหาคลายมาสเตอร์เนาะนี่เนาะคลายมาสเตอร์เนาะซื้อตัวนี้เนาะแล้วก็โลโก้ตัวนี้เนาะโอเคเนาะแล้วก็ติดเข้าไปคลายมาสเตอร์เลยเนาะตัวนี้เขาเคยสร้างโปรเจกต์ไว้แล้วเนาะนก็เลยเป็นอันนี้เนาะซึ่งเขาจะออกก่อนออกจากโปรเจกต์นี้ก่อนเนาะเอาไม่เนาะ เข้าไปตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวคายมาเตอร์เนาะคลิกเข้าไปนี่เนาะเมื่อเฮาบบทันได้สร้างโปรเจกต์นะทางนั้นเนาะมันจะบบมีลีดอยู่ในทางรุ่มนี่เนาะทางรุ่มนีนอะอันนี้ค่อยสร้างผ่านมาแล้วมันจะมีลีดทางรุ่มนี้ถ้าเฮาอย่างบบสร้างเฮาบทันมีลีดตัวนี้กับเฮาไปคลิกที่โปรเจกต์หม่นี่เนาะหรือว่าเฮามีลีดก็สร้างโปรเจกต์เก่าก็สร้างแต่เฮาต้องการเฮ็ดคลิปใหม่คลิปใหม่ตลอดเนาะก็สามารถเลือกโปรเจกต์หม่นี้สร้างโปรเจกต์หม่เนาะ คือค่อยนี่แหละเนาะสมมุติว่าเขาเฮ็ดวิดีโอตัวนั้นแล้วทางรวมนี้แล้วเขาบอเอาแล้วเนาะวันนี้เขาจะเฮ็ดโปรเจกต์ใหม่เขาก็มาสร้างโปรเจกต์ใหม่เลยเนาะโดยที่คลิกโปรเจกต์เลยเนาะโปรเจกต์ใหม่เลยเนาะคลิกไปเลยเนาะนี่เนาะแล้วก็ให้เรามาเลือกขนาดมาเนาะอันนี้เป็นขนาดของหน้าจอแล้วก็วิดีโอที่เราอัดมาหั่นเนาะมันจะมีขนาด16 16กตัวเก้าเนอะ16บกตัวเก้าก็คือขนาดของหน้าจอโทรศัพท์อันนี้แหละเนาะ มันจะเป็นขนาดยาวกว้างอย่างเต็มจอเลยเนาะขนาดเก้าต่อสนะิบหกเนาะก็คือมันจะปีนกันเนาะตัวน,นี้จะเป็นลงนอนเนาะตัวน,นี้จะเป็นลงตั้งเนาะเก้าต่อสิบหกแล้วก็หนึ่งต่อหนะึ่งเนาะหนึ่งต่อหนึ่งก็คือมันจะเป็นหูบซีเจเลยซีเจซากเลยเนาะแล้วก็ซีต่อสามเนาะแล้วก็สามต่อซนะีเนาะจะเป็นทางตั้งทางน,นอนนะเนาะแล้วก็ต่อมากับซีต่อหนะ้าเนาะแล้วก็ต่อมาสองสามห้า ตัวนี้ถ้าบุคคลเฮาบุคคลได้ไซด์เด็ดเนาะเขาจะไซด์ส่วนหหายมีแต่สิบหกเก้าแล้วก็เก้าต่อสิบหกเนาะเ้าต่อสิกนี้กับบุคคลได้ไซดดส่วนหหายเขาจะไซด์แต่สิบหกต่เก้านี่แล้วก็สามต่อสี่นี่แล้วก็สามเอ่อสี่ต่อสามแล้วสาต่อสี่เนาะแล้วก็สี่ต่อห้าเนาะเขาจะเอาตัวอย่างให้มาไซดเนาะก็คือเอาสิบหกต่อเก้าเลยเนาะคลิกไปเลยเนาะเลือกเลือกเอาสิบหกต่อเก้าปุ๊บ แล้วก็มาคลิกสร้างถรกรูมนี้เนาะคลิกสร้างนี่เข้าไปกเข้าไปเลยเนาะหลังจากนั้นเนาะโทรศัพท์เขามันจะเป็นทางวิดีโอนอนเออมันจะเป็นทางวิดีโอนอนให้เขาเนาะมาเป็นวิดีโอนอนแล้วปุ๊บเาจะมาเลือกแอสเซตรูปภาพนี่เนาะเลือกตัวนี้เนาะเพื่อเลือกภาพพื้นหลังเนาะภาพทางหลังของมันเนาะตัวนี้เนาะเพื่อเขาสร้างโปรเจกต์เนาะ เราจะเลือกเอาสีใดก็ได้ก็ได้เนาะเวลาเราสร้างเราจะบังมันคือเก้าเนาะโอเคเนาะเลือกเขาชืเลือกเอาโตัวสีเทาซะเนาะป๊บในการเราหมุนเราย้ายตัวนี้เน,ะนาะคันเหามาตัวนี้ปุ๊บเวลาเาสร้างโปรเจกต์ภาพหลังมันตัวนี้มันจะยู่ทางหน้าเนาะมาจะกประเทศให้เราบอสมามบัตเบอร์วิดีโอทางหลังได้ฉะนั้นเราจะเอามือติดค้างไว้เนาะติดค้างไวน้น,นิดนึงเราก็ตูดไปเนาะตูดมาวางไว้เนาะแล้วก็ ิที่เล็กคูณน,นี้ออกก็ได้เนาะคูณเบื้องขั้สุดนี่เนะาะทั้งทึงสุดเนาะนี่เนาะมันจะได้หนะ้าจอตัวนี้เป็น16ต่อเก้าเนาะหลังจากนั้นให้เราไปเลือกเอาอวิดีโอเนาะหรือว่ารูปภาพเข้ามาเนาะเราจะไปเลือกตัวเลเยอร์เนาะแล้วก็ตัวมีเดียตัวมีเดียตัวนี้จะเป็นวิดีโอเนาะแล้วก็รีคอร์ดรีคอร์ดตัวนี้จะเป็นการอัด เนาะแล้วก็บันทึกเสียงเนาะบันทึกเสียงเวลาเห่าเวลาเห่าบรรยายในวิดีโอตัวนี้เนาะมันสามารถบันทึกเสียงเห่าลงในโปรแกรมนี้เลยได้เนาะแล้วก็เสียงเนาะเสียงนี้ก็คือเสียงเพลงบ่เสียงดนตรีบาที่เราต้องการอันประกอบในวิดีโอฮะเน,นาะเราก็สามารถไปคลิกที่เสียงได้เนาะแล้วเบื้องซ้ายแบบนี้เนาะเออเอาเบื้องขวาหมดกันเนาะเบื้องขวาเนาะทางเทิงนี้เนาะทางเทิงนี้ทางเทิงสุดนี้มันจะเป็นตัว เอาข้อมูลออกเนาะเวลาเราแต่งข้อมูลแต่งวิดีโอสําเร็จแล้วเราเอาข้อมูลออกมาตัวนี้นเนาะเราต้องการอัดเ,เอาโหลดให้เป็นวิดีโอแล้วเราไปอาลงยูทูันเนาะเราก็คือไซต์ตัวนี้แล้วต่อมาตัวลุ่มนี้ก็คือเปลี่ยนปุ่มลิ้นเนาะลิ้นวิดีโอที่เราเข้ามาฮะเนาะตัวอย่างเนาะนี่เนาะนจะเป็นปุ่มลิ้นแบบนี้เนาะนี่เนาะแล้วเบื้องซ้ายมือเนาะเบื้องซ้ายมือนี้มันจะมีมุมกลับและมุมไปหน้าเนาะตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวบันทึกหน้าจอเนาะตัวนี้เป็นบันทึกหน้าจอแล้วตัวนี้เป็นการตั้งค่าเนาะตัวนี้เป็นการฟิลเตอร์แล้วก็ตัวนี้เป็นการออกหน้าจอเนาะทางลุ่มเนาะ <c oughs> ทางหน้าตัวนี้เนาะสีเทาเนี่ยจะเป็นหน้าจอหลักที่เราให้เล่นให้เราเลื่องวิดีโอแล้วก็ตัดต่ออยู่ในนี้เนาะแล้วก็จะมีถังเ,งเหยื่อลึบค่ายมาเตอร,ตรน์นี่เนาะแต่ว่า ตัวนี้เขาเป็นโปรแกรมที่เ feels, raine. ขาเอามาลิ้นโดยบรได้ซื ان, án, ้อเนาะบรได้ซื้อเนาะเราก็บรได้ลงทะเบียนเนาะมันก็เลยลึบบะได้คันเ่าลึบต้องการลึบตัวคลายมาเตอร์ตัวนี้นี่ออกเนาะลบไายน้ำตัวนี้นี่ออกเนาะเขาต้องได้ไปลงทะเบียนก่อนเนาะฉะนั้นตัวนี้เขาจะลึบบะได้เนาะก็ต้องได้ปะสิล้วเนาะเวลาเขาอัดวิดีโอไปมันจะมีคลายมาเตอร์ตัวนี้อยู่หนำเนาะเป็นเป็นไายน้ำเนาะโอเคเนาะสำหรับ โหลดวิดนะีโอเนาะโหลดรูปภาพอย่างต่างต่างเนาะไปที่เลเยอร์ตัวนี้เนาะเนาะไปที่เลเยอร์นี้มันจะมีสามารถเลือกรูปภาพเลือกวิดีโอเนาะเลือกเอฟเฟกแล้วก็เลือกอันน่ะอย่างเออแคเลิอกสติ๊กเกอร์อย่างเนาะตัวการ์ตูนอีอ,อย่างเน,ะนาะที่มันสามารถเฮ็ดเป็นตัวติ๊กน้องเอยียงได้ฮะเนาะแล้วก็ต่อมาก็คือตัวที่เนาะตัวที่นี่ก็คือตัวอักษรตัวอักษรนี้เราสะมาเขียนเป็นตัวนหนังสือฮะเนาะเราจะเขียนหนังสือแบบใด ตกแต่งแบบใดเนาะมันจะมีให้เนาะสำหรับวิธีการตกแต่งอย่างตังสือบหูเอาหูภาพเขาอย่างต่างๆเนคลิปนะ้าก็จะมาสอนเนาะคลิปนี้อาจจะยาวเกินไปเน,ะปนาะก็จะมาสอนแต่แนะนําให้หูตอนนี้เนาะแล้วก็ทั้งรวมนี้จะเป็นการนําใซ้ลูกศรหเรือขีดวงมุนแคสเลี่ยมอย่างต่างๆเนาะเพื่อให้ให้ผู้ชมได้หูว่าเออเขาต้องการโฟกัสบนนี้ในเวลาเขาอธิบายบรรยายต่างๆเนาะตัวนี้เนาะ คอเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเร็วคลิปต่อไปเนาะคลิปต่อไปเขาจะมาสอนวิธีการเอารูปภาพเนาะเอารูปภาพเข้ามาเนาะเอารูปภาพเข้ามาแล้วหรือว่าวิดีโอเนาะเอาเข้ามาเอาสิเฮ็อชอะไ๋เนาะแล้วก็ต่อๆไปอีกเนาะจะมีตกแต่งแต่ละอันไปเนาะว่าคลิปนี้จะยาวเกินไปเอาซัมนี้ก่อนาะ no. วิธีการสร้างโปรเจกต์เ no. นาะให้ทุกคน เอาไปศึกษาแล้วก็เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดไปเนาะโอเคเนาะขอขอบใจจะลืมกดคือเกนะ้าเนาะติดตามเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ได้เนาะเพื่อเป็นกําลังใจให้ค่อยเนาะเขาจะสอนรายละเอียดเนาะกานเฮ็ดคลิปยาวหลาย,นะาายเนาะจะบอียดปานใดเนาะในการเฮ็ดวิดีโอนี้เนาะเขาจะพยายามเฮ็ดคลิปสั้นๆเดี๋ยวนี้เนาะให้ทุกคนได้ศึกษาเรียนรู้เนาะโอเคเนาะ